สวัสดีครับวันนี้ชาวนาวันหยุดนะครับก็มีคำถามมาถามชาวนามืออาชีพครับคุณประยูร แตงทรัพย์ ถ้าวันนี้ชาวนาไทยเนี่ยไม่มีราคา จำนำข้าวเปลือก มาช่วยชาวนาเนี่ยชาวนาอยู่ได้ไหมครับ
ได้ครับ เชื่อว่าชาวนาอยู่ได้
ต้องเตรียมตัวยังไงบ้างครับ
ก็เตรียมตัวยังไงก็ ถ้าเป็นถ้าเราเอาวิกฤตนะคือเป็นโอกาส คือถ้าเกิด เราอยู่ในแวดวงที่เขาทำนามากๆเราก็สามารถผลิตเป็นข้าวปลูกเลย รวมกลุ่มผลิตเป็นข้าวปลูก ขายจัดการ มันก็มีหลายที่มันยังไงอะ หลายอย่างหลายปัจจัยเหมือนกันแต่ถามว่ายากไหมไม่ยาก ต้องมีคนที่แข็งสักคนนึง อย่าง ผมกว่าจะมาเป็น กลุ่มสามัคคีข้าวพันธุ์ กว่าจะเป็นศูนย์ข้าวชุมชนได้เนี่ย มันจะว่ายากมันก็ไม่ยากจะว่าง่ายก็ไม่ง่าย แต่ถามว่าทุกคนมีความพร้อมไหม ทุกคนต้องมีความพร้อมด้วย ต้องมีความสามัคคีด้วยกัน แล้ว ข้าวที่จะเอาไปขายถ้าเกิดเราไปขายลงสีก็เป็นทั่วๆไปต้นทุนก็สูงอยู่แล้ว แต่ถ้าเรามาเป็นข้าวปลูก เราจะได้เพิ่มอีก สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างต่ำแต่ถามว่า ใครจะมาซื้อ แต่คำถามผมก็จะถามตอบไปว่าคุณทำหรือยัง ถ้าคุณทำได้ผมเชื่อว่า คนซื้อเยอะ เยอะมาก เพราะ พื้นที่ประเทศไทยทั้งประเทศก็คือต้องทำนาอยู่แล้ว ถามว่าคนผลิตข้าวปลูกหายากมาก มี มีแต่มันไม่ใช่ของแท้อะคือทำไปอะพวกข้าวดีว่าดีดีอย่างเดียว แต่ลองมาทำจริงๆจังๆอะขายได้อยู่แล้วสบายมาก และก็ที่สำคัญคือยิ่งตอนเนี้ย เปียกสลับแห้งแกล้งข้าวอะ ถึงแม้ว่าเราไม่ได้ขายข้าวปลูก เราก็อยู่ได้เพราะต้นทุนเราลดแต่ผลผลิตเราเพิ่ม ค่าปุ๋ยก็ลดค่ายาก็ลดเรื่องค่ายาลด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนค่าปุ๋ยลด ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือสมมติว่าเราเคยได้ใช้หนึ่งลูกคือหนึ่งกระสอบห้าสิบกิโลกรัมต่อหนึ่งไร่จากนาหว่าน ถึงตอนนี้ ไม่ต้องมาถามผมก็ได้ถามคนในกลุ่มบุคคลที่ ทำข้าวปลูกด้วยกันเนี่ย ตอนนี้เหลือไร่ละสามสิบกิโลกรัม ไร่ละนะมันลดมาถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลดมา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เราหว่านปุ๋ยแต่ก่อนเราผมหว่านปุ๋ยต้องหาคนจ้างเขา เขาก็ไม่มาหว่าน เพราะว่าผมทำนาดำนาดำจะโหลมมาก แต่พอนี้พอทำเปียกสลับแห้งแกงข้าวก็ถามว่าเฮ้ยหว่านปุ๋ยยัง มีแต่คนอยากจะมาหว่านปุ๋ย ก็ มันง่ายเหลือเกินนะ ดูแลแหงแตกลงเลยเดินสบายใส่รองเท้าเดินหว่านปุ๋ย ผมเองผมยังไม่จ้างผมทำผมเองได้ผมเดินสบายแล้ว ไม่ใช่ผมคนเดียวในกลุ่มก็เหมือนกันเดี๋ยวนี้ การตอบรับของชาวนา ในกลุ่ม ค่อยๆแพร่กระจายออกไป ผมว่าถึงเวลาแล้วครับ ถ้า เราคิดจะทำนาต่อไปโดยที่ไม่พึ่งสารเคมี เราอยู่ได้แน่นอนแต่ถ้าเราคิดพึ่งสารเคมีเราจะไม่มีแม้แต่ตลาดจะขาย ผมเชื่ออย่างนั้นมากกว่า ครับผม